สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ เป็น คลิปนี้ก็ถ่ายหลังฝนตกใหม่ ๆ เลยนะคะ พามาชมบอนสีสวยๆกันในสวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวกปลายทางหรือว่าโอนก็สามารถแจ้งหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะนี่ค่ะนี่เป็นหงส์ดรุณนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 บาทนะคะ กัดสีแล้วด้วยนะคะ หงส์ดรุณจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ ตกพุ่มดีมาก อันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ต้นนี้ขออยู่ที่ ขอไปที่ 80 นะคะ ม่านนางพิมพ์ก็เป็นไม้ตามหานะคะ สามารถกัดชมพูได้ทั้งใบเลย อันนี้เป็นใบหอกสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลอมแดง อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 90 นะคะ เท้ารำไพป้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ม2ต้นคู่นะคะ ไม้หัวค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะสำหรับเท้ารำไพเขาจะป้ายแจ่มป้ายชัดเลยนะคะ เป็นเขียวป้ายแดงแจ่มๆก้านก็จะออกสีแดงและเลือแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกไม้ผสมไก่มานะคะ น่าจะเป็นแบบใบหยักๆหน่อยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาท ลูกไม้ไก่นะคะ อันนี้ออกโทนน้ำตาลนะคะ มีเม็ดด้วย เป็นลูกไม้นะคะ ยังไม่มีชื่อ ต้นนี้ขอเป็นลูกไม้น้ำตาลรหัสอยู่ที่เอาไปเป็นปอปลาแล้วกัน น้ำตาลปอปลานะคะ ขออยู่ที่ 80 นะคะ ดูยังสวยเลยใบแข็งนะคะ แล้วทนมาก อันนี้ซับทวีคูณนะคะ ต้นนี้เป็นไม้หัวแล้วแก่ตัวจัดเลยนะคะ นี่สีจะออกส้มแดงกระดูกดำนะคะ ต้นนี้มีแบ่งกระถางเดียวนะคะ หนูขออยู่ที่ 170 บาทนะคะ สวยมากซับทวีคูณนะคะ อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ ฟอร์มต้นเดี่ยว นี่เม็ดถี่มากนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ อันนี้จะเป็นม้าสีหมอกนะคะ ต้นละ 130 บาทมาพร้อมหน่อแทงมาแล้วนะคะ สีเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ออกโทนเทาๆหน่อยนะคะ นี่น่าจะเป็นบอนสีที่ใบสีนี้อยู่ชนิดเดียวด้วยนะคะอันนี้ม้าสีหมอกค่ะ อันนี้เป็นงามวงวานนะคะ ใบใหญ่ๆ สวยมาก งามวงวานต้นนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ นี่เลย เม็ดเขาเม็ดแดงด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ ที่หนูเคยถ่ายให้ชมอันนี้เป็นด่างเกยชัยอยู่กับกาบตัวนี้นะคะ เป็นไม้เก่า สวยมากเลยคู่กัน อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ หนูชอบเรียกว่าไก่ส้มนะคะ ลูกไม้อันนี้ขอ 50 นะคะ นากัดมาแล้วเรียบร้อย เจ้าจักรพรรดินะคะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างด้วยนะคะ นี่อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ อันนี้ขอ 80 นะคะสำหรับฟอร์มนี้เจ้าจักรพรรดิค่ะ อันนี้นางไหมนะคะ นางไหมฟอร์มนี้ขออยู่ที่ให้ไป100 บาทนะคะ มีหน่อแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ นางไหมตัวนี้ป้ายสวยเลย นี่ค่ะอันนี้ไก่มเหสวนนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยหน้าเริ่มกัดชมพูแล้วค่ะ นี่อันนี้ขอ100 บาทนะคะ ได้4หน่อเลยนะคะ ในกระถางนี้ อันนี้จะเป็นนำโชคนะคะนำโชคใบออกกลมๆหน่อยนะคะ แล้วก็ป้ายมาด้วย มีหน่อขึ้นแล้วค่ะต้นนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะนำโชคไม้หัวนะคะ ทนมากเลยวันนี้หนูมาถ่ายหลังฝนตกนะคะ ใบก็เลยยังเปียกๆอยู่เลย นี่เพชรพันล้านนะคะ ยังไม่กัดสีถ้ากัดก็จะเป็นโทนขาวนะคะ มี3หน่อด้วยกันเลยกระถางนี้ อันนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะ ชื่อว่าเพชรพันล้าน เป็นไม้เก่าอยู่ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะ สีสาครนะคะ อันนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะ สีสาคร อันนี้รามสูรนะคะ กัดหน้าเรียบร้อยเลยนะคะ ขออยู่ที่100 บาท เป็นไม้ใบยาวค่ะ ดูสีเขานะคะ กัดสวยมากนะคะ กัดยิ่งโตยิ่งสวยอันนี้ เป็นลูกไม้นะคะ จะออกโทนส้มๆแดงๆหนึ่งต้น แล้วก็โคนต้นจะมีอัปสรสวรรค์อยู่ด้วย อัปสรสวรรค์จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยๆนะคะเผื่อใครชอบกระถางนี้ขอ100 บาทได้2สายพันธุ์ไปเลยนะคะ เขาสมิงนะคะอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะหน้ากัดมาแล้วนี่นะคะ เขาสมิง100นะคะ อันนี้จะเป็น พรหมฤาษีนะคะพรหมฤาษีต้นนี้ก้านแดงสวยมากนะคะพรหมฤาษีเขาจะก้านแดงแล้วก็ป้ายนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่110 บาทนะคะใครชอบพรหมฤาษีนะคะ ป้ายแจ่มๆเลยอันนี้เป็นยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละ60 บาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆอันนี้นะคะได้2สายพันธุ์ ขวามือนี่จะเป็น หลวงปู่ขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรจรัสแสงนะคะ กับหลวงปู่ขาว ใครชอบนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะ สวยมากกัดสีทั้งคู่แล้วก็เพชรจรัสแสงจะเป็นไม้ด่างด้วยนะคะนี่เป็นขุนสามชนนะคะต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะ สีจะเป็นออกโทนชมพูนะคะ นี่นะคะ กำลังสวยกันเลยนะคะนี่ อันนี้3สายพันธุ์ค่ะ คุ้มมากๆนะคะ ก็จะมีหงโยกนะคะ อินทระรังสรรค์แล้วก็สีขาวนี่จะเป็นกวนอิมนะคะ ใครชอบนะคะ ให้ไปเลย3ต้นนี้นะคะ ในกระถางเดียวกันขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เท้ามหาพลนะคะ เท้ามหาพล อันนี้มาเป็นกอเลยนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทจะป้ายมาด้วยนะคะ อันนี้เศรษฐีเมืองพิจิตรนะคะ มีหน่อเรียบร้อยนะคะ สีจะเป็นโทนแดงใบยาวแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เป็นไม้เก่าหายากนะคะ อันนี้2สายพันธุ์ค่ะ เป็นฮองฮาวอยู่กับ อันนี้จะเป็นหริพุนชัยนะคะ ขออยู่ที่80นะคะ อันนี้เป็นมหาราชนะคะ มหาราชป้ายเลย แล้วก็มีลูกไม้ใบหอกอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ขอ100 บาทนะคะ ก็จะได้2สายพันธุ์เลยเพราะว่าปลูกไว้ในกระถางเดียวกันแบบนี้นะคะ เทพอัปสรานะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่100นะคะ ก็จะเป็นไม้กาบด่างรุ่น rare item รุ่นแรกๆเลยนะคะสำหรับเทพอัศรานะคะ เป็นอันนี้2สายพันธุ์นะคะ เมืองนครชุมป้ายด้วยนะคะ กับเสน่ห์ดารานะคะ ใครชอบกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหงหยกกับแหลมทองนะคะ แหลมทองนี่นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่90นะคะ ได้ 2,000 เหมือนกัน อันนี้เป็นลูกไม้ผสมสาววาลินนะคะ อยู่กับมิ่งอันนี้อ๋อมรกตนะคะ สีมรกตนะคะ สีมรกตกับลูกไม้นะคะต้นสวยมากเลยแพ็คคู่นะคะเผื่อใครชอบอันนี้ขออยู่ที่220 บาทนะคะเผื่อใครชอบอันนี้หายากแล้วสีเขียวนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ สีชมพูแล้วเม็ดจะอยู่รอบๆเยอะเลยนะคะ นี่สีหวานนะคะต้นนี้นะคะ นี่ขอเป็นเบอร์10นะคะ เบอร์10ให้ไป80 บาทนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะกัดชมพูนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80เบอร์11นะคะ อันนี้จะได้กวนอิมกับอันนี้เป็นไก่ทองประเสริฐแผงนะคะนี่กระถางนี้ขอ50 บาทนะคะ นี่ไม้เหลืองนะคะ อยู่นอกตู้ก็สีสวยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นเหลืองเงินทองนาคกับอันนี้บัวแก้วนะคะโคนต้น ใครชอบนะคะ อันนี้ขอ100 บาทเท่านั้นนะคะ สีสวยมากแล้วก็เม็ดเขาจะเยอะนะคะ เม็ดถี่ๆอันนี้อีกเหลืองหนึ่งนะคะอันนี้ชื่อเหลืองวันชนะนะคะ นี่เหลืองวันชนะก็ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้มนเทียนทองนะคะ ต้นละ70นะคะ มนเทียนทอง สีสวยมากนะคะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะ เชิญธงต้นนี้ได้3ต้นในกระถางนี้ไปเลยแน่นๆเลยนะคะ มีหัวขออยู่ที่100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงนะคะ แน่นกระถางคับไปเลยนะคะ อันนี้ขวัญสิริแผงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะ สวยมากเลย เป็นใบไผ่นะคะ นี่อันนี้ก็ป้ายสวย อันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน นี่ต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ เขาจะป้ายแบบอมชมพูมาด้วยนะคะ องค์หญิงทอฝัน คุณหญิงนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ ฟอร์มไม่สูงค่ะ แล้วก็จะใบแข็งๆหน่อย อันนี้เป็นไก่เมรีนะคะ ไก่เมรี ต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะ ไก่เมรี มาพร้อมหน่อแล้วก็เขาแบบว่ามีหัวแล้วก็เลยแบบนี้ค่ะกัดสีแล้วนะคะ คือแก่ตัวแล้วนั่นเอง อันนี้จะเป็นจังหวัดอ่างทองนะคะ อ่างทองใบกลมตับจังหวัด อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะอันนี้เป็น2แบบนะคะในกระถางแต่ว่าทรงใบจะคล้ายๆกันเป็นไก่ฟ้าพญาลอกับลูกไม้นะคะลูกไม้ออกหน้าคล้ายไก่แต่เป็นหน้าชมพูนะคะกระถางนี้แพ็คคู่ไปเลยขออยู่ที่100 บาทนะคะ นี่สวยนะคะ บัวหิมะนะคะต้นนี้ขอ70นะคะอันนี้แอบมีหน่อแทงมาด้วย บัวหิมะนะคะสีเขาจะออกชมพูขาวแล้วดูสังเกตฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะเป็นลักษณะสายพันธุ์เขาเลยทิพวารีนะคะอันนี้ต้นละ60นะคะ เนี่ยสีแจ่มมากนะคะ อันนี้ทรัพย์เศรษฐีนะคะกัดสีแล้วกับโฉมปานนะคะขอ100 บาทนะคะได้ 2,000 เลยนะคะอันนี้เป็นเพชรจินดานะคะอีกต้นหนึ่งเป็นไม้เก่าค่ะยังไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะคะให้ไปด้วยกันเลย นี่เพชรจินดาก็จะเป็นออกโทนชมพูนะคะต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะชื่อว่าเพชรจินดา อันนี้กะลาโหมนะคะ100 บาทไม้โทนเข้มหรือไม้สาย dark นั่นเองนะคะอันนี้องคุริมานนะคะองคุริมานดูหน้าสีเขานะคะสวยมาก พอโดนน้ำฝนนะคะหน้าเงามากเลยพอใบสะอาดอันนี้ขอ80นะคะองคุริมาอันนี้เป็นบอนเก่าใบยาวจะออกโทนชมพูนะคะมาเป็นกอเลยกอนี้ขออยู่ที่ ให้ไป90ละกันนะคะสวยมาก บอนเก่านะคะใบจะออกเรียวยาวแบบนี้เลยสีโทนชมพูค่ะอันนี้กระบี่นายร้อยนะคะต้นละ80 บาทนี่ด่างด้วยนะคะแอบมีหน่อโคนต้นด้วยค่ะ กระบี่นายร้อยนะคะ สวยมากเลยอันนี้ก็จะเป็นใบไผ่ด่างนะคะอันนี้ลูกไม้สีลุ้งนะคะต้นละ100 บาทดูสีเขาจะออกเปิดด้วยนะคะแต่ละใบสีไม่เหมือนกันเลย นี่นะคะหนูขอเรียกว่าลูกไม้สีลุ้งแล้วกันนะคะสวยมากพญานาคราชนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับพญานาคราชเป็นไม้กาบนะคะหนูชอบเรียกว่ากาบตาลปัตรเพราะว่าไม้กาบนี่จะมีแบบหลายแบบอีกด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นไม้เก่าไม่มีชื่อนะคะเขาจะมีหูใต้ใบแล้วก็กัดสีนะคะ นี่ฟอร์มนี้นะคะนี่โอ้โหมีหลายต้นเลยเอาไปทำกอได้นะคะเป็นลักษณะทรงใบแบบใบเรียวยาวด้วยนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่70 บาทนะคะคุ้มมากได้เป็นกอเลยหนูลืมบอกรหัสอันนี้ขอเป็นรหัสสอฤาษีละกันนะคะโซนนี้คือแจ่มมากนะคะดูสีเขา เดี๋ยวหนูหยิบให้ชมนะคะทีละต้นอันนี้คือเสวตโลหิตนะคะ เสวตโลหิตสีจะออกชมพูเข้ม นี่อันนี้ต้นละ80เป็นไม้เก่านะคะคือไม้ชนิดนี้เวลาโตขึ้นบางทีอาจจะมีเปิดหัวใบได้นะคะอันนี้ก็สีแดงนะคะออกแดงหน่อยมณีเมฆขลาค่ะต้นนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะ สียังแจ่มเลยนะคะอันนี้นี่อันนี้เป็นซูมาอี้นะคะซูมาอี้นี่ต้นละ100นะคะก็จะเป็นใบยาว อันนี้เป็นเพชรสีนินนะคะเพชรสีนิน นี่อันนี้ก็เข้มสวยแล้วเป็นไม้ที่ใบแข็งทนมากนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับเพชรสีนินนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ ต้นนี้แจ่มมากเลยนี่นะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่80นะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ เป็นไม้ป้ายขุนพลอาสาศึกนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะ โอ้อันนี้ใบแข็งทนมากแล้วทรงสวยนะคะ อันนี้คือคุณหญิงนั่นเองนะคะ คุณหญิงให้ไป70 บาทนะคะ สีก็จะออกขาวอมชมพูแบบนี้เลย อันนี้ผิวสวยมากเลย ขออยู่ที่100นะคะ จะเป็นบอนคล้ายๆนางผิวนะคะ แต่พื้นสีเขาจะออกชมพูนะคะ100 บาท อันนี้รักเอยนะคะ รักเอยต้นนี้ได้2หน่อ เนี่ยค่ะ ให้ไป100 บาทนะคะ รักเอยนะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะ นี่หน้านี้ให้ไปอยู่ที่ ต้นนี้ขอ80 บาทนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ อันนี้จะเป็นหางหงโบราณนะคะ สีเริ่มกัดแล้วนะคะ ฟอร์มนี้ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะ หางหงโบราณนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ หนูบอกสีไม่ถูกนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ สีตามในกล้องเลย มีลูกแล้วด้วยนะคะ มันจะออกสีชมพูอมแบบโอรสนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะขอเป็นรหัส เนี่ยค่ะสอเสือละกันนะคะสอเสือต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะ แล้วทรงใบสวยด้วย อันนี้เป็นลูกไม้หลังเต่านะคะ สีจะออกโทนเข้มๆหน่อย นี่มีต้นลูกเริ่มแทงแล้วด้วยนะคะ ไม้หัว อันนี้ขออยู่ที่170 บาทนะคะ สีเข้มมาก อันนี้กุมภกันนะคะ อยู่กับ My Love นี่มองไม่เห็น My Love My Love เนี่ยค่ะ กุมภกันก็ใบยาวนะคะ นี่ใครชอบนะคะ กุมภกันเป็นไม้ที่หนูเคยถ่ายเป็นต้นแม่ให้ชมนะคะนี่แล้วก็จะมีเม็ดขาวขึ้น อันนี้ขออยู่ที่120 บาทได้ My Love ไปด้วยนะคะ แพ็คคู่เลยมีมาแบ่งอีกนะคะ อันนี้ทิศทักษิณนะคะ เป็นกอเลย พวกไม้ฟอร์มกอนี่ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้ นี่วันนี้มีมาแบ่งให้ในราคาพิเศษนะคะ อันนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะสำหรับทิศทักษิณนะคะ นี่เยอะต้นมากนะคะ นี่ค่ะ เอาไปทำฟอร์มกอสวยเลย อันนี้เป็นไก่ทองนะคะ ไก่ทอง นี่ก็จะเป็นกัดแดงนะคะสำหรับไก่ทอง อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ50นะคะ ไก่ทอง อันนี้เพชรจินดานะคะ ขออยู่ที่70นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู มีหูใต้ใบนะคะ เพชรจินดา ไม้ตามหานะคะตัวนี้ นี่อันนี้ก็สวยเพชรพระอุมานะคะ ยิ่งตัวเนี้ยจะเข้มมากเป็นไม้เก่าใบยาวนะคะ เพชรพระอุมาเผื่อใครชอบต้นนี้หนูขออยู่ที่80 บาทนะคะ มีแบ่ง1ต้นนะคะ อันนี้เป็นกระแจะจันนะคะใบไทยใบใหญ่ด้วยนะคะเวลาโตขึ้นที่หนูเคยถ่ายชมแล้วก็จะมีเม็ดแดงขึ้นมาด้วยนะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่60นะคะสำหรับกระแจะจันนะคะอันนี้กูเปลันฟอร์มนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับยักษ์กูเปลันต้นนี้ก็จะเริ่มมีกัดสีเริ่มกัดเม็ดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะอันนี้มาเป็นกอเลยอันนี้เป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ นี่ตัวหน้าใบกว้างอันนี้เป็นตัวเก่าหายากแล้วนะคะเผื่อใครสะสมก็จะอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะได้เป็นกอไปเลยนะคะสวยมากชมพูพานคลองเมืองค่ะเป็นไม้ป้ายชมพูด้วยนะคะ อันนี้มหาพลนะคะเป็นมหาพลเฉยๆนะคะชื่อเขาอันนี้ใครชอบนะคะมหาพลให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ80นะคะมหาพลค่ะก็จะมีอีกชนิดหนึ่งถ้าเป็นเท้ามหาพลจะเป็นไม้ป้ายนะคะอันนี้มหาพลเฉยๆเป็นไม้กัดสี รัตนพลนะคะอันนี้เป็นบอนเก่าสีจะออกโทนแดงน้ำตาลนะคะสีเข้มๆหน่อย รัตนพลหนูให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ60นะคะอันนี้จะเป็นนางเกาสุริยานะคะฟอร์มนี้ขออยู่ที่60นะคะสำหรับนางเกาก็จะเริ่มกัดสีชมพูมาแล้วนะคะอันนี้เป็นหยาดฝนนะคะสีขาวนะคะจะเป็นหยาดฝนใบยาวแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเท้าจันทชนแผงนะคะเขาอยู่กระถางเดียวกันเลยแล้วทรงใบมีความคล้ายกันเลยนะคะคู่นี้ขออยู่ที่80นะคะได้2สายพันธุ์เลยอันนี้เป็นกอมาเลยอันนี้คือโฉมปานนั่นเองนะคะโฉมปาน นี่ เป็นไม้เก่านะคะก็โฉมปานจะมีลักษณะใบคล้ายๆหยดน้ำหน่อยนะคะพอเวลาโตขึ้นก็จะกัดพื้นชมพูนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่80นะคะสำหรับโฉมปานรัตนสินนะคะอันนี้เป็นตับเดียวกับชายโชนต้นกำเนิดเขาจะมาจากอัปสรสวรรค์นะคะสำหรับรัตนสินอันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะ อันนี้เป็นตระกูลตับสาวนะคะเป็นไม้ใบไทยใบใหญ่ๆเลยชื่อว่าสาวเมืองสิงห์นะคะสาวเมืองสิงห์ นี่ต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์นะคะอันนี้เป็นราชดำเนินนะคะราชดำเนินใบยาวนะคะ นี่อันนี้ขอ60นะคะสำหรับราชดำเนินเป็น ตับถนนนะคะ พระพันวษาแดงนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ60 บาทนะคะพระพันวษาแดงก็จะเป็นพื้นแดงทั้งใบเลยแล้วก็จะมีเม็ดนะคะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ จุดทั่วใบเลยนะคะพระพันวษาแดงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60ค่ะอันนี้เป็นเดือนนะคะพฤษภาคมเป็นเดือนตับเดือนใบกลมอันนี้จะเป็นออกโทนขาวนะคะขออยู่ที่100นะคะเดือนพฤษภา อันนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์อันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะ พระนารายณ์จะเป็นโทนแดงนะคะ ขอบเขียวแบบนี้เลย อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ไม้ด่าง ขออยู่ที่100นะคะ อันนี้มีหน่อมาด้วยนะคะ ศิลานักปราชญ์ อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนูวางให้ชมนะคะ นี่นายมั่นปืนยาวนะคะกระสีแล้วด้วย กระถางนี้ได้2ต้นเลยนะคะ เป็นไม้หัว ขออยู่ที่100บาทนะคะ นายมั่นปืนยาว ใบแข็งแล้วก็กัดออกแดงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบหอก หอกตัวนี้หนูชอบเรียกหอกสีพาสเทลนะคะ จะเป็นสีชมพู อันนี้ต้นแข็งมากนะคะ ใบแข็ง ขออยู่ที่130นะคะต้นนี้ ทนมากนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ลูกไม้เหลืองนะคะ เหลือง อันนี้ขออยู่ที่80นะคะ เป็นเหลืองพื้นเลยนะคะ แล้วก็ ออกเนี่ยแดงๆตรงสะดือใบนิดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์แล้วก็โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้ก็โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ